กดตะกร้าเลยจ้าน้ำพริกจ้าอยู่ในตะกร้า น้ำพริกแซ่บเวอร์ อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาเป็นคนตลกเขาเป็นคนเหมือนแบบไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะ เขาจะแบบเยอะๆเกินล้นๆหน่อยแต่ยิ่งศักดิ์อ่ะ
ไม่จริงค่ะสวยค่ะ
ก็สวยไง
สวย
เรื่องสวยเราไม่ปฏิเสธไง
พูดจาก็น่ารักน้ำพริกอร่อยใช่ไหมคะอาจารย์เบียร์
อร่อยมาก
เป็นบอกอร่อยเป็นสามโลก
อร่อยสามโลก
อ๋อ
โลกนี้โลกหน้าโลกโน้นนะ
อุ้ยไม่ได้ครับผิดกฎนะคะโฆษณาโอเวอร์
เอาต้องกินเยอะๆสิโลกหน้าแน่นอนนะ ไม่ซับจ้ะขอบคุณมากเลย
อาจารย์ไม่ลงพื้น
ไม่ต้องลองไม่ต้องลอง
แย่เลยอ่ะจุดแข็งเราไม่จำกัดตามเลยอ่ะ ไม่อยากลองพื้นอุ้ย กินได้ใช่ไหม
เป็นน้ำแร่
ในร่างกาย แพงเลยอ่ะ
ที่ขวดหนึ่ง
ถูก
เรื่องเยอะจะกินก็ต้องกินน้ำแร่กินน้ำธรรมดาชาวบ้านเขาไม่ได้เรื่องเยอะ
อาจารย์เข้าใจไหมคะว่าเลี้ยงไม่ควร กินน้ำมันอยู่ทำโน่นทำนี่เพราะฉะนั้นเย็นร่างกายมีกรดจะต้องดื่มน้ำที่มีสภาพเป็น
แล้วไปกินทำไมล่ะน้ำองุ่นน่ะเลิกกินสักทีสิ
ฉันจะกินจะทำไม
เห็นไหมล่ะเตือนไม่ฟังหรอกสุขภาพร่างกายย่ำแย่ ผิดศีล
อาจารย์ต้องกินน้ำมนต์ยังไงคะ
น้ำกระท่อมไหม
ว้าย
เป็นประเด็นอยู่
ตอนนี้น้ำกระท่อมกำลังเป็นประเด็นอยู่นะ
อาจารย์เบียร์ดื่มน้ำกระท่อมเหรอคะเป็นประจำที่เพิ่งทราบเนี่ยค่ะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าไม่ได้ชอบเป็นคนไม่จ้า
ออกไม่ เป็นอะไร
อ๋อเหรอ เนี่ยกระเป๋าฉันจะไปเดินทาง
อ๋ออันนี้กลับเชียงใหม่ใช่ไหมครับอาจารย์
เชียงใหม่ฉันมีเสื้อผ้าไม่ครบฉันไปตัวเปล่าอยู่ได้เลย
บ้านเนี่ยบ้านนะแต่ยิ่งศักดิ์บ้านเขาอยู่นู่น
สถานสงเคราะห์คนชราค่ะเดินทางแล้ว อาจารย์เบียร์คนเราเนี่ยเตรียมตัวไว้สำหรับชีวิตอย่างบั้นปลาย landing ขาลงผิดไหมคะ
ไม่ผิดถูกต้องแล้ว
ใช่ไหม
นั่นเรียกว่าไม่ประมาท
เราจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลาน
ถูกต้องเลย
ใช่ไหม บางทีบางคนมีความหวังอย่างเดียวแก่แล้วต้องรอลูกให้ลูกเลี้ยงดูพอลูกไม่เลี้ยงดูเราก็เสียใจก็เลยต้องคิดแบบนั้นล่ะ
ถูกต้อง
ใช่ไหมเราอาจจะตายอย่างโดดเดี่ยวก็ได้
ถูกต้อง
โอ้ต้องเตรียมตัวมีสติ
ถูกต้อง
ตอนตายก็ตายแบบสวยๆ
ถูกต้อง ก็คือแต่งหน้าไม่มีวันลบเลยว่างั้นเถอะ
อุ๊ยอาจารย์เบียร์ ตายแล้วตายแล้ว
อารมณ์สักคิ้วถาวร
สักคิ้วสักปากเถอะกันนะ จะเป็นรายการยิ่งคุยยิ่งลึก ช่อง 7ยิ่งคุยยิ่งลึก ใช่จ้ะซื้อน้ำพริกติดบ้านได้เลยน้ำพริกดีมาก
เรื่องจะมุมใหญ่มากเลยอ่ะ
ไม่ฉันไปทำใหม่ของเธอแต่ฉันก็ไปทำเป็นประเด็น ของฉันแบบนี้เธอเข้าใจไหม เนี่ย
ได้เดี๋ยวดูสไตล์อาจารย์เนี่ย
มาเธอมาดู เนี่ยพอเธออันนี้ปุ๊บฉันก็มาทำใหม่ เนี่ย
เป็นภาษาอาจารย์
ใช่ เพราะว่าเขาต้องขออนุญาตเอากระโถนไปวาง ไม่วางก็ไม่ได้จริงๆฉันมีความรู้สึกว่ากระโถนด้วยบ้วนน้ำลายไปใส่ขี้ใส่เยี่ยว
เนี่ยว่า
ไม่มีจ้ะไม่ได้ใส่ขี้ใส่เยี่ยว
เรื่องก็จะรู้ได้ไงกระโถนที่เป็นกระโถนใช้แล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่เมื่อวานในแท็กยาวกระโถนไปคาบครอบหัวอยู่เลย
ตายตาย
เมื่อวานแท็ก
ไม่ใช่นอนกลางดึกแล้วขี้เกียจลุกมาฉี่ก็ใส่ใบนี้ไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ยใครก็จะสุดทุนต่ำซามแบบนั้นไม่เหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะ
ไม้กระโถนก็ไม่ใส่
อ๋อแล้วอาจารย์ก็จะแบ่งคำถามแล้วมันจะมาเขียนเป็นคำถามอาจารย์
ใช่แล้วก็เธอก็มาเสร็จแล้วฉันก็จะได้รู้ว่าก้อนนี้เรากำลังจะพูดถึง ทางคดีความที่เป็นปัจจุบัน
เป็นรายการอัดเทปจ้ะรายการสดจะเป็นเดือนหน้าเดือนพฤษภาเอ้ยเดือนมีนาพฤษภาประมาณว่าเขาขอคิวมาอยู่แต่วันนี้จะอัดเทปก่อน
พอคุยเรื่องนี้เสร็จปุ๊บ จะได้คุย ว่า เปลี่ยนเนี่ย มีการตั้ง
เพราะเวลาไม่ตรงกัน
ก็คืออาจารย์ก็จะมา rewrite เองโอเคครับ
ทำโซเชียลมีเดียจ้างเขาคุยฉันไม่เกี่ยวกับคนตะเวนจะดังมันดังได้อีโทรศัพท์เครื่องเดียว ก็ได้
รายการอัดเทปกี่โมงไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เยอะแยะตาม
อาจจะยังไม่รู้เลยเขาเริ่มวันนี้วันแรกวันไหนวันแรกก็ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นสาย แล้วก็ขายทุกอย่างเพื่อความหน้าไปเสร็จ รับงานศพสวดศพแล้วไปเผาป่าช้าไปเผาเมรุสัตว์นะ
เนี่ย
นั่งรอเข้ารายการใช่
คือแบบ
น่าจะเสร็จประมาณบ่ายสาม น้ำพริกมีเก็บปลายทางกดในตะกร้าได้เลยจ้ะ
ไม่ได้อะไรกันเลย
น้ำพริกมีปลายทางจะกดในตะกร้าได้เลย
ไม่ได้
เยอะ เอาตรงๆนี้ดีกว่า
ธรรมชาติเลย
น้ำพริกมีปลายทางจากกดตรงๆได้เลย
โง่ก็คนปีศาจคนนี้ด่า
กดน้ำพริกในตะกร้าเลยจ้า
ว่าแล้วว่าชวนไปไหว้พระก็ไปชวนไปไหว้ศาลไม่ต้องเรียกเขาไม่ไป
อาจารย์ยิ่งศักดิ์บอกว่า3 มีนาไหมครับในไลฟ์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อัดเทปไม่มีไลฟ์จ้าไม่มีไลฟ์อัดเทป
ชวนไปแบบนี้
เวลามาอัดรายการทีวีจะไม่มีการไลฟ์สดจะจำไว้
จะเลิกแล้ว
เพราะว่ามันละเมิดลิขสิทธิ์เขารายการยังไม่ on air
เอาเงินมาทำบุญนะคะ เป็นคนธรรมดาคนสอนเขาเวลาบวชจะเลิกอันนี้ฉันด่าฉันไม่เอา
สั่งน้ำพริกในตะกร้าเลยจ้าน้ำพริกตะกร้า
รักที่ดีคนเดียว ตอนที่ คุณ มีสิทธิ์อะไร
ทุกคนช่วยซื้อน้ำพริกหน่อยจ้า
หน้าที่ที่อยู่ที่ไหนดี
เนี่ยกินแล้ว
เนี่ย
กินแล้ว
อันนี้เป็นโปรนะเลย
เราต้องไปดูเราเองว่าจะเอาอะไรไป
ได้ อะ
บางทีก็ไปที่เขาตัดข้างนอกหลังเอาหน้ากันจริงๆ
อาจารย์ตอนนี้ระบบ
ซื้อน้ำพริกเลยจ้าน้ำพริกน้ำพริกจ้าน้ำพริก
ระบบตอนนี้
กดในตะกร้าเลยจ้าตะกร้ากดน้ำพริกน้ำพริกกดตะกร้าเลยจ้า
คนอื่นเขาไปทำตามแล้วเขาเปิดสอนศาสนาบ้างเป็นบ้านเป็นเมืองต่อนนี้จะทำยังไงคะ
ใช
ตอนนี้ฉันพยายามจะ
ไปสร้างโมเดลแล้วไปสร้างโมเดล
ฉันเป็นตัวอย่างแล้วก็รวยง่ายนี่จะเอาอย่างไปนี่จะเปิดสอนบ้างพรุ่งนี้ค่ะ
เปิดพรุ่งนี้เลยนะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวจะเปิดค่ะ เดี๋ยวจะสอนที่ช่อง 7นี่แหละค่ะธรรมะเซเว่น
ตอนนี้ถ้าไปคุยเรื่องของเป็น
ไปสิเกตังโยเมสมโนเกมังไม่ชอบนะมี
อ่าใช่ ลาวันนี่เป็น โมบาย ถามคุณเท
ก็มีข่าว
อืม
ก็ถามไป
เขาก็สงสัย
ไม่แล้วเดี๋ยวแล้วคุณลูกติดถามคุณ ก็ไม่ทราบ
วันนี้ฉันจะถาม
ซื้อน้ำพริกในตะกร้าเลยจ้าตะกร้าจ้าน้ำพริกจ้าน้ำพริกในตะกร้าจ้า
เรื่องเรื่องต้องคุยกันได้ค่ะเป็นเรื่องดีเรื่องอย่างบัวนี่เลย เรื่องอย่างบัว
ใช่ ที่มันเป็นไปได้
ไม่ที่ฉันถามเพราะจะได้รู้ว่า
วันนี้มาถึงท่าสกัดดอนเมืองกี่โมงครับ
ใต้คือ ไม่
ดอนเมืองเหรอน่าจะถึงประมาณบ่าย 3:30
แต่ว่าที่ตาย เพราะว่าคุณจะบอกว่าพี่ตกใจ
ประมาณนี้นะไม่แน่ใจ
ว่าจะไปทำอะไรดีแต่ตายเห็นด้วยที่จะถาม
ไม่เป็นไร ถามตรงๆสิว่ามันก็ไปเอาออกเองเขาก็ไม่ให้
มีแต่คนบอกอาจารย์สอนผิดจะต้องอบายอาจารย์จะต้องลงจริงเหรอครับไม่ลงจ้าไม่ต้องกังวลจ้า
เอานายมา
สอนผิดจากการจดการจำไม่ได้ผิดอะไรจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้
ไม่ท่านไม่ต้องกังวลค่ะท่านค่ะ ท่านไม่ต้องห่วงเลยทำงานรับใช้เต็มที่นี่ทุกคนก็มีใช่ไหมเขาไม่คิด
ใครพอรู้บ้างว่าใครบวชให้พระพุทธเจ้าและเรื่องนี้ผมรู้มานานแล้วไม่มีใครบวชให้พระพุทธเจ้าจ้ะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงค่ะ วัน เรียบร้อย
ไม่
พระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้าใครจะเหนือกว่าพระองค์ถ้าบวชก่อให้บวชให้พระองค์ก็ต้องเหนือกว่าพระองค์สิ
วันนี้ เตรียมบอกให้ ขึ้นมาแต่ว่าคนของในวัดยังไม่มามาบ่ายสอง
ต้องเป็นของอาจารย์
ใช่เดี๋ยวไปวัดเรียบร้อย
ไม่เป็นไรเดินทางได้
ใช่
เดี๋ยวไปวัดให้เรียบร้อยค่ะที่ตาลบอกอาจารย์เมื่อคืนว่าเก้าอี้มันเตี้ยไปนิดนึงแต่ว่าตาลมีเบาะให้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่งได้ค่ะไม่ต้องกังวลอาจารย์เบียร์เก้าอี้ไม่ต้องดีเขาก็นั่งได้
พื้นก็นั่งได้จ้ะไม่เป็นไรจ้ะแต่ยิ่งศักดิ์ก็ต้องนั่งพื้นนะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
มันต้องเสมอภาคกัน
ไม่มีเก้าอี้ดีเหมือนเดิมค่ะไม่
อ๋อเก้าอี้ดีนะ
ดีค่ะดี
แต่อาจารย์เบียร์รู้ใช่ไหมว่าออกอากาศช่องเราเนี่ยจะมึงมึงกูกูเนี่ยเขาไม่ให้นะ
ได้หมดอาจจะเป็นคนมีความสุภาพถ้าบอก กันถ้าไม่บอกก็ใส่ยับกัน
เอาเหรอ
ใส่ได้ค่ะใส่ได้ประมาณ
อาจารย์ไลฟ์อยู่เปล่าอาจารย์ไลฟ์อยู่ไหม
ไลฟ์อยู่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยคุยก็ได้
อ่า
ไม่เป็นไรว่าก็ได้ตอนเนี้ย พูดได้
เออดีดีครับไม่มีอะไรดีแต่ว่า เชิญครับเชิญครับ
จะคุยไหมจะลงไลฟ์สดได้
ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีปัญหา
เชิญเชิญ
มีแต่คนเขารักอาจารย์เบียร์แหละ
ใช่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 พอดีคุยกับคุณบัณฑิตนะฮะคุณบัณฑิตที่ดอกบัวคู่อะฮะ
อ๋อ อ๋อดับเบิลคู่
สนิทกันนะ
อ๋อ
รู้จักกันแล้วชมอาจารย์อยู่
อ๋อ คุณบัณฑิตคือลูกชาย
ใช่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 
อ๋ออ๋ออ๋อคุณแม่ดอกบัวคู่เชิญอาจารย์ไปบรรยายจะไม่มีเวลาให้เลยเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเนี่ยไม่มีเวลาไปบ้านแก
ไม่เป็นไรวันหลังบอกสิหนูไปแทน
ไปด้วยกันสิเอาไหมไปด้วยกัน
อุ้ยจะขายแพ็คคู่ช่องเจ็ดแม่อนุญาตนะคะ
เออขายแพ็คคู่
เขาดูแลหนูดีท่านไม่ต้องห่วงท่านทำงานเถอะค่ะ
ได้ได้แล้วก็เดี๋ยวมีสัมภาษณ์อาจารย์เพิ่มใช่ไหม
นะหนูก็
มีค่ะ
มีเที่ยงตรง
จะมีเดี๋ยวเที่ยงบันเทิงสดเข้าค่ะอาจารย์จะเข้าเที่ยงบันเทิงสดแล้วเดี๋ยวทีม PR จะมาถ่ายรูปอาจารย์กับค่ะ
อ่า กี่โมง อ่าฮะ
ค่ะ
ได้ได้
เดี๋ยวจะเข้า